เดี๋ยว อยู่โรงเรียนไหนเนี่ย
สุเหร่าลาดบัวขาว
วันนี้ครูอะไรสอน
วิชาที่เท่าไหร่ วิชาที่เท่าไหร่
ชิมุ
วิชาที่เท่าไหร่
อย่ากินนะ
วิชาที่เท่าไหร่
ไม่รู้วันนี้วันพฤหัสไอ้ละไอ้ชุดยุวะนี่ใครสอน
เอ่อ วิชาสุดท้ายอะนะ
ครูอะไรครูอิง
วิชาสุดท้ายก็คุณสุภาวดี
เอาแล้วยุวะใครสอน
ก็คุณสุภาวดี
เอาครูอิงไม่ได้สอนเหรอ
ผู้หญิงสอนพละ
เอาละ คุณสุภาวดีนี่คือครูครูเนานะใช่ไหม
ครูประจำ
ไปใส่รองเท้าไป
ไปแล้ว ไปเลย
ไปที่ไหน
ไปโรงเรียน
ยังไม่หกโมงครึ่งเลย จะเป็นผอหรือไง